สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเครื่องมือทดสอบ API นะครับที่ผมเพิ่งไปเจอมานะครับแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากนะครับพอดีว่ามีคนอยากให้ผมเนี่ยแนะนำเครื่องมือในการทดสอบ API นะครับซึ่งตัวที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีก็คือจะเป็น Postman นะครับแล้วก็มันจะมีตัวที่ผมเนี่ยเคยแนะนำไปนะครับก็คือจะเป็น Thunder Client นะครับซึ่ง Thunder Client เนี่ยจะเป็น extension ที่อยู่ใน VS Code นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวที่ผมเพิ่งเจอมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าใช้นะครับน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเจ้าเครื่องมือตัวเนี้ยนอกจากการที่เราใช้ในการทดสอบ Rest API ได้แล้วนะครับเรายังสามารถใช้ในการทดสอบ GraphQL ได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ Website insomnia.rest นะครับก็นี่ครับจะเป็นชื่อของเครื่องมือในการทดสอบ API ที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับก็นี่ครับ Insomnia by Kong นะครับซึ่ง Kong เนี่ยนะครับเผื่อใครไม่รู้จักนะก็คือจะเป็นAPI Gateway นะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่ทำในเรื่องของ API นะครับแสดงว่าเขาเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อ developer ที่ต้องทำงานในส่วนของ API นะครับดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยดีแน่นอนนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับก็ตัวนี้มา get started for free นะครับทีนี้เนี่ยนะครับเขาจะมาที่หน้า pricing นะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาจะมีการใช้งาน 3 รูปแบบนะครับก็คือแบบฟรีแบบรายบุคคลนะครับ individual แล้วก็แบบทีมนะครับตรงนี้แน่นอนนะครับว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราเอาไว้ใช้งานนะครับส่วนตัวนะครับถ้าไม่ได้อยากใช้ฟีเจอร์อะไรเยอะแยะนะครับ ก็สามารถใช้ฟรีได้เลยเห็นไหมนะครับซึ่งข้อดีก็คือเขาเนี่ยอัปเดตให้เราตลอดเห็นไหมนะครับส่วนที่เขาจำกัดเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ unlimited devices นะครับ E2EE sync นะฮะ E2EE team sync นะครับ user management แล้วก็ priority support นะครับก็จริงๆการใช้งานตามเนี้ยก็น่าจะเพียงพอละก็คือมีอัปเดตให้ตลอดชีพนะครับมีในส่วนของ API client design APIs test APIs นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาดาวน์โหลดแอปตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ดาวน์โหลด Insomnia for Mac OS นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอเปิดนะครับตัว Insomnia ขึ้นมานะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเปิดขึ้นมารวดเร็วมากๆนะครับก็นี่ฮะ Welcome to Insomnia นะครับโอเคซึ่งตรงนี้เขาจะถามว่าเราต้องการแชร์นะครับในส่วนของการวิเคราะห์ต่างๆหรือเปล่านะครับจริงๆตรงนี้ผมจะกด don't share usage analytics นะครับก็ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับโอเคครับทุกคนจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ import file นะครับหรือว่าเราจะใช้เป็น example ก็ได้ในที่นี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Pet Store นะครับก็จะเป็น API ที่เราสามารถใช้ได้นะครับจริงๆเนี่ยก็กด skip ไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากกด skip มาก็จะเห็นว่านี่คือหน้าตาของตัวโปรแกรม Insomnia นะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าตานะครับแบบมินิมอลมากนะครับ คือไม่มีอะไรนะครับรกหูรกตานะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาคลิกที่ตรงนี้ฮะในส่วนของ Insomnia โลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ create new project นะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่าmy API project แล้วกันนะครับ โอเค กด create ไปนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ my API project แล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาทำการทดสอบ API นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกที่ create ปุ่มม่วงๆตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะออกแบบนะครับ document ได้ หรือว่าทำการดูในส่วนของrequest collection ได้นะครับอย่างเช่นผมคลิกมาที่ request collection ปุ๊บ เราเนี่ยสามารถสร้าง collection ที่เป็น request ที่เราต้องการได้นะครับ อย่างเช่นผมจะสร้างว่าmy request นี่ครับ กด create ไป หลังจากทุกคนสร้างเนี่ยก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการสร้าง request ตัวใหม่ได้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดคีย์ลัดก็ได้นะครับในการ new request นะครับ ก็คือจะเป็น command N นะครับ ในการ switch request ก็คือจะเป็น command P นะครับ ถ้าใน Windows เนี่ยก็น่าจะใช้เป็น control นะครับ แล้วก็การ edit environment นะครับ ก็จะเป็น command E นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ import file ได้นะครับ หรือว่าสร้าง new request ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกด new request เลยนะครับ ทีนี้หลังจากกด new request เนี่ย ก็จะมีการตั้งชื่อให้กับ request ของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นในส่วนของ get request แล้วกันนะครับ ก็เลือก method ตรงนี้เป็น get นะฮะ จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยกด create เลยนะครับก็จะได้มาแล้วในส่วนของ get request ของเรานะครับ ซึ่งในส่วนของ get request เนี่ยเดี๋ยวผมจะยิงนะครับ ลองทดสอบการยิง request ไปที่JSON placeholder ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองซูม โอเค ตรงนี้ทุกคนสามารถซูมได้นะครับ ก็คือกด command แล้วก็บวกนะครับ หรือว่าลบก็จะเป็นการซูมออกถ้าอยากจะให้ฟอนต์มันขยายใหญ่ก็ซูมเข้าเยอะๆ แบบนี้นะครับ กดบวกเยอะๆนะครับทีนี้มาลองทดสอบกัน ผมก็จะใช้นะครับเป็น URL ตัวนี้ครับ https://jsonplaceholder.typicode.com/post นะครับผมจะ get ในส่วนของ post มานะครับ ก็หลังจากใส่ตัว API เสร็จปุ๊บ ก็สามารถกด send ได้เลยปุ๊บ นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่านี่คือเป็นข้อมูลที่ถูก response ตอบกลับมาให้เรานะครับ สวยงามนะครับผมซึ่งตรงนี้ครับด้านขวาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะเป็นในส่วนของการ preview ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะใช้เป็น visual preview ก็คือรูปแบบแบบนี้นะครับ หรือจะเป็น source code นะครับ หรือจะเป็น raw data ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ copy นะครับในส่วนของเป็น response เนี่ยที่เขาตอบกลับมาได้นะครับอย่างเช่นผมต้องการ copy ปุ๊บ แล้วทีเนี้ยผมลองมา วางนะครับที่เบราว์เซอร์เห็นไหมเราก็สามารถวางข้อมูลทั้งหมดได้ลงไปตามนี้เลยนะครับ ก็คือมันจะเป็น raw data นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ดีมากนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นการ export raw response นะครับ ก็คือตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง export ให้ดูนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเอาข้อมูลตัวเนี้ย export ออกมาเป็นไฟล์ แล้วเอาไปใช้งานอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้ก็คือเนี่ยฮะ มากดที่ export raw response นะครับปึ๊บ ผมก็จะเซฟไปที่ documents นะครับ กด save ไปแล้วมาดูกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นไฟล์ที่ผมเนี่ยทำการ export มาจากเมื่อกี้นะครับ ก็นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ผมจะเปิดขึ้นมาด้วย Sublime Text แล้วกันนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นข้อมูลตามนี้เลย สวยงามนะครับผม โอเคนะครับ สุดยอดนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากraw data เนี่ยเป็น visual preview เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ฮะเราสามารถที่จะดูในส่วนของ header ได้นะครับ ข้อมูลต่างๆ ตามนี้นะครับในส่วนของ cookie timeline ก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วด้านบนเนี่ยเราสามารถที่จะดู status ได้นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยก็คือthe request has succeeded นะครับ ก็คือสำเร็จนะครับ request ก็จะเป็น 200 โอเคนะครับ ระยะเวลาในการดึงข้อมูลมาก็ประมาณ 0.7 วินะครับ 0.8 วินะครับ ขนาดก็ตามนี้เลยนะครับ 26.9 KB นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระยะเวลาบอกเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ย fetch มากี่นาทีแล้วนะครับพอทุกคนมาคลิกตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเมนูตรงนี้ได้ครับว่าเราต้องการที่จะ delete นะครับในส่วนของ response ปัจจุบันหรือเปล่า หรือว่าเราต้องการที่จะ clear history หรือเปล่า clear ประวัติในการดึงข้อมูลครับ ตรงนี้ก็สามารถคลิกได้แล้วก็คลิกอีกที ก็จะเป็นการลบข้อมูลในการget นะครับข้อมูลมาตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยในการที่ทุกคนจะสร้างนะครับในส่วนของ request ใหม่ก็สามารถมาคลิกนะครับที่ไอคอนบวกตรงนี้นะครับเราจะสร้าง new folder ขึ้นมาใหม่เอาไว้เก็บ request ต่างๆนะครับเพื่อเอาไว้ใช้งานภายหลังก็ได้นะครับ หรือว่าจะสร้าง request ตัวใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับอย่างเช่นผมต้องการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับโฟลเดอร์ตัวนี้เอาไว้สำหรับเก็บget request อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น get request folder นะครับ กด create ไปจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถคลิก to add first request ได้นะครับผมจะคลิกไปนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อ request นะครับ ตรงนี้ผมก็จะตั้งว่า get request แล้วกัน Create ไปนะครับก็จะเห็นว่า request ตัวเนี้ยก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ตัวนี้แหละ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ delete ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยได้ใช้นะครับตัว Insomnia ในการทดสอบ REST API นะครับ ต่อไปผมจะพามาดูการทดสอบเป็นGraphQL กันบ้างนะครับ โอเค ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาสร้าง request ตัวใหม่นะครับ New request นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น get GraphQL request ตามนี้นะครับผมจะกด create ไปนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเอา API มานะครับ ซึ่ง API ของ GraphQL ที่ผมจะไปเอามาเนี่ยก็คือจะเป็น Rick and Morty API นะครับผมจะ copy ตัวURL ตรงนี้มานะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ ซึ่งในการใช้เป็นGraphQL เนี่ยนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นจาก nobody เนี่ยเป็น GraphQL query นะครับหลังจากเราเปลี่ยนเนี่ยจะสังเกตว่าในส่วนของ method เนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้เป็น post นะ เพราะว่าตรงเนี้ยในการที่เราจะ get นะครับตัว GraphQL API เนี่ยก็คือเราจะต้องเขียน query นะครับ จะเป็น GraphQL query นั่นเองนะครับในการ get ข้อมูลมานะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาดูนะครับ document ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผมสามารถคลิกที่ doc ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่างเช่นผมต้องการที่จะ get ข้อมูลcharacters นะครับ แล้ว characters เนี่ยมันก็จะมีนะครับในส่วนของresults นะครับ ข้างใน results เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ในการที่เราจะเขียน query นะครับในการ get ข้อมูลจาก GraphQL เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะต้องมีการใช้query นะครับ ตามด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเข้าถึงนะครับดึงข้อมูลจาก characters นะครับ จากนั้นเนี่ยใน characters เนี่ยมันก็จะมี results ใช่ไหมครับ ที่ผมพาทุกคนดูเมื่อกี้นะฮะ ก็จะเป็น results ตัวนี้ แล้วก็ข้างใน results เนี่ยจะมีข้อมูลตามนี้อยู่นะครับผม โอเค ผมก็จะ get อะไรมาบ้างนะครับ ผมจะ get เป็น ID นะครับ เป็น name นะครับเป็น species นะครับ แล้วก็เป็น gender แล้วกัน 4 ข้อมูลตามนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกด send เลยปึ๊บ นี่ครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เราได้ทำการ query ข้อมูลจาก GraphQL มาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีข้อมูลตามนี้เลยนะครับ เป็นobject data object characters นะครับ แล้วก็จะเป็น results array ตัวนี้นะครับ ข้างใน result array ตัวเนี้ยก็คือจะมีข้อมูลตามที่ผมเนี่ย query มาเลยเห็นไหมก็จะมี ID มี name species gender เห็นไหมฮะ ซึ่ง GraphQL เนี่ยนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของมันก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะเข้าถึงแค่ตัวไหนนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมไม่ต้องการ gender เนี่ย ผมสามารถลบทิ้งไปได้ ลบทิ้งไปลอง send ใหม่นะครับ เห็นไหมนะครับ ผมก็จะได้ข้อมูลที่ตอบกลับมาเนี่ย3ตัว เพราะว่าผม query มาแค่ 3 ตัวนะครับ หรือว่าถ้าผมต้องการเพิ่มนะครับ ผมก็สามารถเลือกได้ตามนี้เลยนะครับผมอย่างเช่น ผมอยากจะได้ image นะครับ แล้วผมก็อยากจะได้เป็น location นะครับ ตามนี้ครับ ทีนี้ลองกด send ดูนะครับ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ย มันก็จะมี error แจ้งเรานะครับ ในส่วนของ location เนี่ย คิดว่ามันน่าจะมีเดี๋ยวมาดูที่ docs ก่อนนะครับ มาที่ location ใน location เนี่ย เราจะต้องกำหนดนะครับข้อมูลเพิ่มเติมอีก อย่างเช่น เราต้องการในส่วนของ name อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น ก็คือ ID แล้วก็ name นะครับ ลอง send ใหม่ดูปุ๊บ นี่ครับ ก็จะได้มาเป็น location นะครับ มี ID มี name ตามนี้นะครับ โอเค นี่ครับ ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับ ในการใช้ตัว Insomnia เนี่ยทดสอบนะครับ ในส่วนของ GraphQL API ตามนี้นั่นเองนะครับผม ก็จริงๆ เนี่ยใช้งานไม่ยากนะ ใครที่มีพื้นฐานนะครับ การทำงานกับAPI อะไรเงี้ย คือเครื่องมือในการทดสอบ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะใช้งานกันเป็นอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็คือ schema เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีไอคอนตรงนี้ เราสามารถคลิกมาได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ show documentation ได้ตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเนี่ย route types ก็คือจะเป็น query ตัวนี้ คลิกเข้ามาดู พอคลิกเข้ามาเนี่ย มันก็จะมี fields ต่างๆนะครับ อย่างเช่น character นะครับ characters ตรงนี้ที่ผมใช้งานใช่ไหมนะครับ ก็ลองคลิกเข้ามาดูปุ๊บ ก็ข้างในนี้ครับ ก็จะมี type เป็น characters ลองคลิกเข้ามา เห็นไหม ข้างใน characters ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมี field พวกนี้อีก ก็คือเราเนี่ยมีการใช้ result นะครับ คลิกเข้ามาดู จะมีเป็น characters อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีนี่ฮะ ให้เราเลือกอีกข้อมูลในนี้ครับ field ต่างๆ อะไรเงี้ย คือมันจะเป็น document เนี่ยที่เราสามารถดูได้ด้วยนะครับ ก็ผมว่าสะดวกสบายมากนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยมาดูด้านล่างครับทุกคนก็คือตรงนี้ฮะ Prettify GraphQL ก็คือไอ้ปุ่มเนี้ยเราสามารถใช้มันเพื่อทำการจัดระเบียบโค้ดของเราให้สวยงามได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมเขียนแบบโค้ดแบบทุเรศทุเรศนะครับ ประมาณนี้ ผมต้องการที่จะจัดให้มันสวยงาม ผมก็กดตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหมโอเคนะครับ สวยงามดีมากนะครับ โอเค จากนั้นมาดูส่วนอื่นอีก เดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะ ก็คือpreferences นะครับ มาคลิกดู จริงๆ พวก general พวกเนี้ยนะครับ ก็ไปดูกันว่าทุกคนต้องการใช้แบบไหนนะ แต่ผมไม่ปรับแล้วกัน ใช้แบบนี้แหละนะครับ เนี่ย มันก็จะมีในส่วนของฟอนต์อะไรเงี้ย ก็ลองไปดูนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับ ผมคิดว่าผมจะมาดูนี่ครับในส่วนของ themes นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามีธีมให้เราเลือกด้วยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ดีมากนะครับ เหมาะเลยนะครับ เผื่อว่าใครแบบเบื่อธีมเดิมๆนะครับ อย่างเช่น dark theme light theme อะไรเงี้ยมี material นะครับ ธีมตัวนี้ด้วย โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวลองใช้ดู นี่ครับ โอ้โห ทุกคนครับ ผมเนี่ยนึกถึงตอนผมแบบสมัยเริ่มเขียนโค้ดแรกๆเลยนะครับ ช่วงนั้นแบบผมใช้เป็น text editor Sublime Text แล้วผมติดตั้งธีมตัวเนี้ยมันแบบย้อนวันวานมากนะครับ อารมณ์แบบ <laughs> เขียนโค้ดแรกๆนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ก็นี่ฮะ มีธีมให้เราเลือกด้วยนะครับ เผื่อใครแบบเบื่อนะฮะ เบื่อธีมวันนี้ก็ไปใช้อีกธีมหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ผมใช้เป็น material แล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันแบบดูสบายตามากนะ นี่ฮะ โอเคนะครับทุกคนสวยงามนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังหาเครื่องมือนะครับสำหรับการทดสอบ API อยู่นะครับ ก็ตรงนี้ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบทำ API อะไรเงี้ยต้องการทดสอบ API นะครับผมมองว่าเครื่องมือเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเผื่อว่าใครแบบเบื่อเบื่อ Postman อะไรแบบนี้นะครับก็ลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานดูได้นะครับความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างไวกว่า Postman อยู่มากพอสมควรเลยนะ ก็ตรงนี้ยังไงลองไปติดตั้งกันดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะฮะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ